บ๊ายบายนะคะ
สวัสดีครับ ตกหลุมรักรอบที่ล้านมองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร มองมองไปก็เห็นคำว่าน่ารักเต็มไปหมด เหมือนโดนสะกดโอ้ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ รู้ไหมฉันโคตรชอบรอยยิ้มเธอ รู้ไหมสายตาเธอทำฉันเผลอ เธอแทบไม่ใช่คนที่ฉันชอบเท่านั้น แต่ฉันรักเธอมากขึ้นทุกวัน หนีไปไหนก็คงจะไม่ไหว ก็ฉันรักหาทางออกไม่ได้ ก็เธอช่วยอย่าน่ารักเกินไปได้ไหม ใจฉันก็มีอยู่เท่านี้ ตกหลุมรักรอบที่ล้านมองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร มองมองไปก็เห็นคำว่าน่ารักเต็มไปหมด เหมือนโดนสะกด ก็เธอดีเกินต้านไว้ตกหลุมรักรอบที่ล้านมองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร มองมองไปก็เห็นคำว่าน่ารักเต็มไปหมด เหมือนโดนสะกด เธอจะรับผิดชอบยังไงบอกที แค่ได้เห็นก็ใจเจ็บทุกที ทุกทุกทางทุกมุมมันช่างดี ก็ช่วยอ่อนโยนกับฉันสักทีได้ไหม ใจฉันก็มีอยู่เท่านี้ ตกหลุมรักรอบที่ล้านมองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร มองมองไปก็เห็นคำว่าน่ารักเต็มไปหมด เหมือนโดนสะกด ก็เธอดีเกินต้านไว้ตกหลุมรักรอบที่ล้านมองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะ มองมองไปก็เห็นคำว่าน่ารักเต็มไปหมด เหมือนโดนสะกด เธอจะรับผิดชอบหรือไงบอกที ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ผมจะบอกว่าผมตื่นเต้นมากๆเลยครับตอนนี้ อ๋อผมลืมแนะนำตัวอีกรอบครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกรอบนะครับ ผมชื่อเมลนะครับ มา ผมมาจากค่าย Lit Entertainment นะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมกำลังเป็นเด็กฝึกอยู่นะครับ แล้วก็ไม่ช้าก็เร็วนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันแน่นอนนะครับ <laughs> แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับ ผมมีเด็กฝึกอีกคนนึงอยากมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกันนะครับ ขอเสียงตบมือให้น้องภูครับ
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีอีกรอบครับ
ครับผม สองคนเดิมครับ แค่เปลี่ยนชุดครับ
เป็นไงครับเมื่อกี้โชว์พี่เมลสนุกไหมครับ ขอเสียงให้พี่เมลหน่อยได้ไหมฮะ
เอาเป็นว่าเวลาของเมลก็หมดลงแล้วนะครับ ขอตัวก่อนแล้วก็ยกเวทีให้น้องพลูครับ ขอบคุณครับ
ครับ ขอเสียงปรบมือให้พี่เมลหน่อยครับ